อยู่กับน้ำตาลอีกเช่นเคยนะคะ จากร้านขายยางรถไถมือสองจังหวัดกำแพงเพชรค่ะวรทิพย์แทรกเตอร์นะคะ วันนี้มี สิบสองจุดสี่ขีดยี่สิบสี่ เข้ามา หนึ่ง คู่นะคะ สภาพก็ค่อนข้างสวยนะ ตัวเนี้ยก็ถือได้ว่าสวยนะคะ ตัวนี้จะรหัสสินค้า หกหกแปด นะคะ พี่ๆท่านใดที่สนใจโทรหาน้ำตาลแล้วแจ้ง หกหกแปด ได้เลยนะ ตัวนี้ สิบสองจุดสี่ขีดยี่สิบสี่ นะคะยางหลังรถ สามสิบสี่ แรงม้านะคะ ถึง สี่สิบ แรงม้า หรือเป็นยางหน้ารถรุ่น เอ็ม รถไถฟอร์ดได้หมดเลยนะคะ ตัวนี้เนาะ สิบสองจุดสี่ขีดยี่สิบสี่ ค่ะ หน้ากว้าง สิบสองจุดสี่ นะคะ ขอบกระทะ ยี่สิบสี่ นะ ยี่ห้อ Bridgestone ค่ะ เป็นยางเปอร์เซ็นต์แท้มือสอง ไม่ปะไม่รั่วเหมือนเดิมนะคะ ข้างในก็เกลี้ยงเลย ไม่มีแผลปะไม่มีแผลรั่วเลยนะคะ ยี่ห้อ Bridgestone นะ คู่นี้น้ำตาลขอปล่อยที่ราคาคู่ละ หกพันเก้าร้อย บาทนะคะ ส่งฟรีทั่วไทยมีเก็บเงินปลายทางนะคะ ไม่บวกไม่ชาร์จเพิ่มแล้วนะ อยู่พื้นที่ห่างไกลหรือให้เก็บเงินปลายทางก็ไม่บวกเพิ่มแล้วนะคะ จ่ายจบที่ หกพันเก้าร้อย ได้เลย หรือมารับเองกันที่ร้านก็ได้นะคะ ร้านเราตั้งอยู่ที่ตลาดท่ามะเขืออำเภอคลองขลุงจังหวัดกำแพงเพชร